โอเคค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูการจัดทรงต้นขององุ่น ต้นองุ่นที่เราปลูกลงไปนะคะ เมื่อเขา มียอดยาวขึ้นมาแล้ว เราจะต้องมีไม้พยุงลำต้น ปักไม้ลงไปค่ะ แล้วทำการผูกต้นนะคะ แนบกับไม้ เพื่อให้ลำต้นมีความตรง เราใช้ต้นผูกกับไม้ พยุงลำต้นขึ้นไปให้ตรงค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราจะผูกให้ดูเนี่ย ผูกไปค่ะ จับแนบ จับต้นแนบกับไม้นะคะ ผูกด้วยพลาสติกผูกกิ่งนะคะ พลาสติกนี้จะยืดได้ เราจะใช้พลาสติกที่ยืดได้ ผูกลงไป ผูกจนกว่าจะถึงยอดนะคะเดี๋ยวนะคะผูกได้เลย เนี่ยพลาสติกนี้จะผูก เวลาเราดึงยืดแล้วเขาก็จะยืดได้นะคะ เราเด็ดได้เลย ข้อที่จะทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตาที่แตกตามซอกใบนะคะ เด็ดทิ้ง หนวดที่ออกมาเด็ดทิ้งนะคะ เพื่อไม่ให้หนวดไปพันกับ ลำต้นค่ะ เด็ดทิ้งได้เลย แล้วลูกค้าก็จับผูกขึ้นไป และ ที่เด็ดตามข้อใบทิ้งยอดที่ออกมาเนี่ยเพื่อไม่ให้เขาแย่งอาหาร เราจะทำการเลี้ยงลำต้นขึ้นไปเป็นลำต้นเดียว ให้ขึ้นไปให้ถึงค้างก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยสำหรับชุดนี้คือเรา เดี๋ยวพอเขายาวขึ้นไปอีกเราจับผูกได้ เราก็ผูกขึ้นไปอีกนะคะ จนกว่าจะถึงค้าง นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เรียบร้อย หลังจากนั้น ดูนะคะ ลำต้นเราผูกตลอดขึ้นมานะคะ ค่ะดูนะ ผูกขึ้นมา ผูกตั้งแต่โคนนะคะ ผูกให้ตรงค่ะ ผูกขึ้นมาจนกระทั่งนี่ ลูกค้าเห็นไหม อันนี้ก็คือลวดที่เราถึงค้างแล้ว เราจะทำการตัดยอดออกนะคะ ยอดที่เราตัดเราจะให้ต่ำลงมากว่าลวดนี่ประมาณ 10 เซนหรือ 1 ข้อ ตัดเลยนะ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะเลี้ยงตาที่มันแตกออกมาสองข้างนี้ ตาจะแตกจากตรงนี้นะคะ เลี้ยงแตกขึ้นไปเป็นอาร์มเขาเป็นแขนของเขา เดี๋ยวตอนแตกเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะตัดให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เราผูกขึ้นมาแล้ว จนถึงค้างเห็นไหมคะ อันนี้คือแนวลวด เราตัดลงมาให้ต่ำกว่าแนวลวดค่ะ สักประมาณ 10 เซนหรือ 15 เซนได้ ค่ะตัดเลยนะคะ ตัด เขาก็จะแตกสองข้างออกมา เดี๋ยวตอนแตกเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ต้นนี้ก็เช่นกันค่ะ ลูกค้าผูกขึ้นไป ทีแรกเราเลี้ยงยอดให้เหนือค้างไปประมาณ1 ฟุตก่อน เนี่ยพอได้กำหนดแล้วเราก็ตัดลงมาต่ำกว่าค้าง ตัดได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราเห็นข้อแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นแนวลวดค้างนะคะ ลูกค้าตัดได้เลย เดี๋ยวมันจะแตกออกมา2ข้อ เขาเรียกว่ากิ่งอาร์ม โอเคค่ะ เข้าใจเนาะ